เิดขึ้นเนี่ยนะเอาจริงๆเลยต่อให้มันมีเรื่องการประพฤติตัวไม่ดีของพระเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทําให้คนพุทธส่วนใหญ่มีความรู้สึกศรัทธาถดถอยหรือน้อยลงจากศาสนานะคือคนพุทธอะด้วยความที่เราบรรพบุรุษลากเงาสักการเรานับถือพุทธศาสนามายังไงใจมันก็ส่วนหนึ่งยังไงมันก็อย่างลงในพุทธศาสนานั่นแหละ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของบรรพบุรุษเราปู่ย่าตายายเรานับถือกันมาศรัทธ,ธากันมาลึกๆอะต่อให้พระทําตัวไม่ดีเราก็ยังศรัทธ,ธาในตัวพุทธศาสนานั่นแหละตัวหลักธรรมคาสอนนั่นแหละเพราะพุทธศาสนาที่แท้จึงมันคือวิถีชีวิตของผู้คนเข้าใจไหมต่อให้เรารู้สึกเอืมละอากับพระแต่ใจหนึ่งเราก็ยังอยากยังอยากเข้าวัดอะ่ะ ไม่ว่าจะเข้าด้วยความตะขิตตะขวงใจหรืออะไรเพราะยังไงศาสนามันก็คือบุญญาเขตของเรามันก็คือที่ศรัทธาของเราเข้าใจไหมเพราะศาสนาที่แท้จริงมันคือวิถีชีวิตเพียงแต่ว่าอันที่น่าเป็นห่วงก็คือคนน่ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้หมดศรัทธาต่อตัอตวศาสนาหรอกแต่เขาจะหมดศรัทธาต่อตัวนักบวช ไอ้ที่มันน่าห่วงน่ากลัวก็คือเหล่านักบวชนั่นแหละท่านจะอยู่ลําบากในอนาคตการข้างหน้าดิฉันเคยเตือนแล้วเตือนแล้วเตือนอีกแต่ก็ไม่ได้นําพานะคะเหมือนพยายามสีซอให้ควายฟังอะ่ะดีฉันไม่ได้บอกว่าพระเป็นควายนะแต่มันเป็นสำมวนเปรียบเทียบเหมือนเราพยายามพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้นําพาหรอกเขาก็ไม่ฟังหรอกเพราะพระอยู่ในฐานะที่มันมีทั้งยศตำแหน่งมีทั้งปัจจัยลาบปัจจัยเงินทองเขาไม่ฟังเสียงเราหรอกไม่ฟังเสียงเตือนเราหรอก เขาฟังแต่เสียงอวยเสียงชมเสียงเยินยอเสียงสรรเสริญเขาไม่ฟังเสียงติเสียงเตือนเขาไม่ฟังเขาไม่ฟังเขาไม่ฟังดิฉันหรอกดิฉันนะพยายามเตือนบอกว่าพวกท่านะจะอยู่ลําบากนะในอนาคตถ้าท่านยินดีกับการที่ท่านทุกวันนี้คือบทบาทพระมันน้อยลงเต็มทีแล้ว พระส่วนใหญ่นะที่พึงใจพอใจกันอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยบทบาทอยู่แค่ในฐานะของผู้ประกอบพิธีกรรมรับจ้างประกอบพิธีกรรมพิธีกรรมคือรับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวดฉันยังต้องรับจ้างนะเพราะว่าใส่ซองรับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวดรับจ้างไปทาพิธีกรรมแค่นั้นเลยพระไม่ได้อยู่ในฐานะของผู้ เผยแผ่ศาสนาให้หลักธรรมคำสอนไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่แท้จริงที่คนจะนึกถึงเพราะคนมองว่านี่คือครูบาอาจารย์ครูอุปชาอาจารย์จะมีอยู่บ้างก็เป็นพระนอกกระแสเป็นพระที่ท่านสายปฏิบัติวัดป่าวัดอะไรไปที่ท่านเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของท่านที่จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่เข้าไปหาเพราะคิดว่าเนี่ยคือครูบาอาจารย์ค,ค,คือคือคุรุภาษาภาษา ภาษาบาลีทั้งหมกคือคุรุคือผู้นําทางจิตวิญญ,ญาณมีแต่เหลือน้อยแต่พระส่วนใหญ่เนี่ยเจ็ดบแปซพึงใจที่จะอยู่ในฐานะเหมือนคนรับจ้างประกอบพิธีกรรมเข้าใจไหมมีคุณค่าแค่พอมองว่าแล้วพอใจด้วยนะพระก็พอใจเวลาที่แบบเออชาวบ้านเชิญไปสวดไปนั่งสวดนั่งปุกนั่งเซกนั่งอะ,อะไรอไอเงี้ยชอบเพราะว่ามันง่ายดีถ้าให้สอนนะ่ะมันยาก พระก็เลยติดนิสัยสันดานที่จะไม่ศึกษาทําให้มันลึกซึ้งแล้วเอามาเผยแผ่มาเทศมาบอกมาสอนแล้วก็ไม่ไม,ไม่ไม่อย่างลงสู่การปฏิบัติเพราะเข้าใจและรู้สึกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องศึกษาศึกษาก็ไม่จำเป็นไม่ต้องปฏิบัติเพราะปฏิบัติก็ไม่จำเป็นเพราะทุกวันนี้เวลาได้เงินได้ทองได้มาจากการสวดและการทำพิธีกรรมอย่างเดียวพระก็เลย ยินดีพอใจกับการสวดบวชเข้าไปก็เตรียมสวดถ้าสวดมนได้ก็สบายมีมนสวดมนได้สบายติดอุปนิสัยในการที่จะไม่ศึกษาทรรให้ลึกซึ้งเพื่อเอามาบอกมากล่าวมาสอนแต่เน้นว่าขออยู่ในนั้นที่สวดเพราะสวดแล้วได้เงินแต่สอนบางทีไม่ได้นะไม่ได้ได้น้อยได้ยากแต่สวดได้ง่ายยิ่งทำยิ่งเป็น เจ้าเจ้าพิธีทำพิธีกรรมได้เยอะยิ่งยิ่งยิ่งดีบางอย่างทุเลศทุลังก็ทำหลายเรื่องเป็นเรื่องทุเลศทุลังก็ทำเช่นไปเอาดีทางด้านโหราศาสตร์ไปเอาดีทางด้านไสยศาสตร์ไม่ว่าจะเจมิมมือเจมิมกระเป๋าเจมิมอ่าผากเจิมอะไรที่มันไม่ต้องเป็นการสอนทำแต่มันได้เงินง่ายๆเก็บค่าครูเอาเก็บค่าครู พอใจเป็นเหมือนคนที่รับจ้างทำพิธีกรรมและได้ตังก็เลยไม่ได้มีคุณค่าในฐานะที่เป็นคุรุเป็นครูอาจารย์ชาวบ้านศรัทธาก็ศรัทธาแบบฉาบฉวยศรัทธาพระเพราะเห็นว่าพระรูปนี้ขลังศักดิ์สิทธิ์ทำพิธีกรรมให้ได้ก็เข้าไปหาและเข้าไปไปนับดูได้เลยพระที่เข้าเข้าเข้า,ขากันไปอ่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้วก็เบื่อและเป็นศรัทธาเบื่อง่าย คนพุทธเดี๋ยวนี้ศรัทธ,ธาพระก็เหมือนศรัทธ,ธาผัวที่บ้านนั่นแหละศรัทธ,ธาพระเหมือนศรัทธ,ธาผัวที่บ้านคืออะไรก็คือแรกๆก็ดีหลังๆก็เริ่มเบื่อละเบื่อง่ายไหนเร็วศรัทธ,ธาพระเหมือนศรัทธ,ธาผัวที่บ้านน่ะแรกๆก็ดูตื่นเต้น เข้าไปหาเออเจิมนั่นเจิมนี่ลองทําอันนั้นทานี้พอทําแล้วมันไม่ได้ผลพอทําแล้วมันไม่ได้ผลพอทําแล้วมันไม่ได้เกิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันขัดกับคําสอนไงเข้าใจไหมมันไม่ได้เกิดผลเข้าไปหาแล้วมันก็ไม่ได้รวยจริงหวยก็ไม่ถูกเลขก็ไม่ได้มันก็เบื่อแล้วมันก็อยากไปหาวัดใหม่หาพระรูปใหม่ศรัทธาหาวัดใหม่ศรัทธาซึ่งมันจะต่างจากวัดที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนธรรมะนะ ลูกศิษย์นับถือครั้งเดียวบางทีนับถือจนตายไม่เปลี่ยนเลยเพราะสัทธาแน่วแน่ในคำสอนที่พระอาจารย์รูปนั้นนั้นท่านให้และตัวท่านเองก็เป็นวิถีของวิถีเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติสอนด้วยปฏิบัติด้วยลูกศิษย์ลูก,ลก,ลกหาถวายตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็สัทธาจนตายบางทีรัทธาจนครูบาอาจารย์รูปนั้นมรณภาพไปเลยก็สัทธาอย่างยาวนานมันไม่เหมือนสัทธาแบบสัทธาผัวคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันสัทธาพระเหมือนมันสัทธาผัวคือมันรัทธาแป๊บเดียว สัทธาแป๊บเดียวเข้าไปแล้วเดี๋ยวพอไม่ได้อย่างที่มันอยากได้มันก็หนีแล้วมันก็เพ่นแนบเดี๋ยววัดไหนดีวัดไหนดังวัดไหนดาราเข้าไปอินฟูเข้าไปเดินเข้าไปตามกันแห่แหนกันเข้าไปศาสนาไม่ได้ศาส,สนาไม่ได้ยั่งยืนและอยู่ได้เพราะความตัทาแบบนี้และดิฉันก็เตือนพระมาตลอดว่าท่านอย่าย,ยินดีนะท่านอย่ายเห็นดีเห็นงามกับการที่ท่านได้อยู่แค่ในฐานะของคนที่ทําพิธีกรรมให้คา,ารวะนะเพราะเขา เขาให้ค่าคุณค่าท่านต่ำมากท่านอย่าไปยินดีกับการที่ท่านอยู่ในฐานะแค่เป็นผู้รับจ้างทำพิธีกรรมแล้วได้ปัจจัยเงินทองนะเพราะว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าอ่ะพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราประพฤติรมบำเพ็ญธรรม,รรมหรือสอนธรรมเพื่อสิ่งเหล่านี้แค่นี้ไม่ใช่ความเป็นพิสูจข,ของท่านมันมีคุณค่าอนเนกอนันต์มากกว่านี้ท่านอยู่ใน ผ้าเหลืองธงชัยของพอระอรหันท่านเป็นแบบอย่างวิถีของการปฏิบัติท่านมีหน้าที่เหมือนหมอที่มีหน้าที่ดึงลูกศอนจากจิตใจของคนที่มันปักอยู่ในวัดจิตหัวใจของคนลูกศอนคือความทุกข์ท่านคือหมอท่านคือท่านเปรียบเสมือนหมอความเป็นพระของท่านมันสูงส่งมีคุณค่าท่านอยู่ในฐานะของคนที่เยียวยาความทุกข์ทางจิตใจของคน แต่ท่านไม่ไม่ยินดีในความเป็นหมอท่านไม่ยินดีในฐานะของผู้ชุบชูจิตใจคนท่านยินดีในฐานะของแค่เซลแมนนะท่านอยากเป็นเซลแมนอยากขายของอยากะขายสินค้าอยากรับจ้างเป็นผู้รับจ้างไม่ไม่ยินดีในฐานะของความเป็นคร,รูและพอมเกิดศรัทธาแบบนี้นะวิกฤตศรัทธาแบบนี้ปุ๊บ คนเขายังศรัทธาในตัวศาสนาเหมือนเดิมถ้าเป็นดิฉันนะแต่ดิฉันจะศรัทธาพวกท่านน่ะน,น้อยลงแล้วพวกท่านจะอยู่ลําบากท่านไม่ต้องกลัวนะว่าศาสนามันจะเสื่อมเพราะพฤติกรรมของพระที่ไม่ดีไม่ดีเหล่านี้ศาสนายังอยู่ค่ะทุกวันนี้คนศึกษาคําสอนได้โดยที่ไม่ต้องผ่านพิสูจน์หรือพระเนี่ยมันคือวิกฤตแล้วท่านไม่ต้องแปลกใจว่าทําไมคนเขาถึงไปฟังคนแบบ อาจารย์เบียตื่นทารรไปฟังคนแบบอาจารย์สุจินไปฟังคนแบบแม่กิ๊กมยุรินเพราะเขานับถือคา,า,ารวาสมุนีเหล่านี้มากกว่าพระเพราะว่าคา,า,ารวาสมุนีบางคนเขาสอนธรรมแบบเด็ดขาดตรงไปตรงมาเขากล้าเอาธรรมที่พวกท่านพยายามปกปิดไว้อะเขา้าใจไหมเหมือนท่านพยายามเอาฝ่ามือปิดพระจันทร์นะพระหลายลูกมันพยายามทําตัวแบบเหมือนคนที่เอามือปิดพระจนนะันทร์น่ะ มันคิดว่าฝ่ามือมันจะปิดรัศมีความสว่างของพระธรรมเอ้ยของพระจันร์ได้มันเหมือนมันพยายามปิดพระธรรมแต่มันปิดไม่ได้แต่ภาะหลายรูปมันพยายามจะทําแบบนี้คือมันพยายามเอาฝ่ามือมันปิดแสงสว่างแห่งพระจนันพยายามเอาตัวมันบังพระธรรมไม่ให้คารวะรู้ธรรมเข้าถึงธรรมเพราะว่าถ้าคารวะรู้ธรรมเข้าถึงธรรมปุ๊บ คาราวะาจะไม่ส่งเสริมและจะไม่ซัพพอร์ตพระในทางที่มันผิดทําผิดวินยัยมันก็จึงทำยังไงก็ได้ไม่ต้องให้คาราวะารู้ธรรมศึกษาธรทำเนี่ยคาราวะาหลายคนเขาจึงตื่นตื่นปุ๊บเขาจึงเลือกที่จะเข้าหาคาราวะามุนีท่านอื่นๆที่ไม่ต้องเป็นพระแต่เป็นคาราวะามุนีเป็นรัตนอุบาสกอุบาลตนอุบาสิกาที่เป็นคาราวะาเหมือนกันแต่บอกทมสอนรมได้ แล้วพอมีคนเหล่านี้เกิดขึ้นโอ้โหเกิดยังไงพวกท่านก็เดือดร้อนที่พวกท่านไม่พอใจเขาเพ่งเล็งโทษเขาส่วนหนึ่งนะก็เพราะว่าอะไรเพราะท่านเห็นว่าลาบสักการะท่านเสื่อมไปคนให้ความศรัทธาคารวะด,ด้วยกันมากกว่าศรัทธาพระความศรัทธาที่ท่านเคยเคยกลุ่มเอาไว้ว่าเอ้ย พิสูบบริษัทคืออันอันดับหนึ่งนัมเบอร์วัคนต้องศรัทธ,ธาพระกลายเป็นว่ายุควันนี้กลับกันเลยคนให้ความสําคัญกับพระน้อยกว่าคารวสมุนีบางคนคนศรัทธ,ธาคารวาสบางคนมากกว่าศรัทธ,ธาพระด้วยซ้าเพราะเขาไม่ให้ความเชื่อมั่นไงเพราะเขารู้ไงเขาตื่นเขารู้ไงว่าท่านไม่ยกไม่ได้สอนสิ่งที่มันเป็นธรรมเขาก็หันหลังให้ท่านท่านก็อยู่ลําบาก ไม่ต้องกลัวว่าศาสนาจะเสื่อมศาสนาไม่เสื่อมแต่เวลาที่มันมีเหตุการณ์แบบเนี้มีข่าวแบบนี้คนที่ตกอยู่ในที่นำ่งลาบากค,คือพวกนักบวชที่ไม่ซื่อตรงต่อพระธรรมทำไมคนถึงเริ่มคิดเรื่องการทำบุญที่อื่นมากกว่าทำบุญกับพระเพราะอะไรเพราะเขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้แหละเขาเริ่มมองว่าพระไม่ใช่บุญญาเขตของเขา ปัจจัยที่เขาถวายให้พระมอบให้พระมันไม่ได้ถูกนําไปใช้ในทางที่มันเป็นกุศลหรือมันไม่ได้ถูกนําไปใช้เพื่อสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์เขาก็จึงเบื่อหน่ายการให้ทานหรือการทําบุญกับนักบวชเพราะนักบวชไม่เป็นแบบอย่างไม่อยู่ในฐานะที่เขาจะไว้ใจเชื่อใจเขาก็เลยตั้งสังคมยุคนี้เขาก็เลยตั้งคําถามว่า Hey, ทำไมไม่ไปทําบุญให้โรงพยาบาลทําไมไม่ไปทําบุญให้เด็กกพาพร้าทําไมไม่ไปทําบุญให้หมาจรจัดแมวจรจัดมันเริ่มต้นมาจากความเบื่อหน่ายในพฤติกรรมซ้ำซากของนักบวชที่ไม่เป็นแบบอย่างศาสนาลําบากไหมไม่ลําบากคนที่ลําบากคือนักบวชลําบากแน่นอนคนไม่อยากทําบุญกับพวกท่านคนไม่อยากฟังธรรมจากพวกท่านคนไม่อยากกราบไหว้บูชาพวกท่าน คนหันไปศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้นศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้นหันไปปฏิบัติด,ด้วยตัวเองมากขึ้นหันไปหาคารวามุนีท่านอื่นๆมากขึ้นหันไปทําบุญกับบุญญาเขตอื่นๆมากขึ้นที่ไม่ใช่พระไม่ใช่วัดปรากฏการณ์เหล่านี้ทั้งหมดมาจากไหนมาจากพฤติกรรมอันน่ารังเกียบของพวกท่านที่พวกท่านทาถ้าพวกท่านยังไม่รู้รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวอยู่ ก็จะเป็นแบบนี้แหละศาส,สนาไม่ลำบากค่ะศาส,สนาไม่ลำบากค่ะพระธรรมยังอยู่ยังมียังมีอุบาสกอุบาสิกาอีกจำนวนเยอะมากที่เขาใฝ่รู้ในธรรมและพร้อมที่จะปกป้องพระศาสนธรรมคำสอนแต่เขาไม่พร้อมที่จะปกป้องพวกท่านนะดูดิพระผู้ใหญ่แต่ละรูปเวลามีคดีแบบนี้มีลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่ มาปกป้องไหมไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยข้อเท็จจริงคือพวกท่านมีวิถีความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ยึดโยงกับคารวาสญาติโยมเลยท่านดูยิ่งใหญ่มากเวลาท่านอยู่กับพวกท่านเองอยู่ในคณะสงฆ์เองท่านยิ่งใหญ่มากแต่ไปถามชาวบ้านชาวบ้านร้านตลาดใกล้วัดสิว่าเขาศรัทธาท่านไหมให้เขาลองพูดเรื่องวัดปฏิบัติท่านสิว่าท่านมีวัดปฏิบัติด,ดีไหมไม่มีเลยค่ะน้อยมาก ยกเว้นที่ท่านบางรูกที่ท่านดีจริงๆมีเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไงยินดีกับวิถีชีวิตที่ไม่ได้ยึดโยงกับกับคารวาสกับชาวบ้านไม่ได้บำเพ็ญตนเพื่อฮิตายะสุขายะพะหูชนะฮิตายะพะหูชนะสุขายะเพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มากเพื่อความสุขของชนหมู่มากครับพระเจ้าบอกใช่ไหมจะรัฐะพิคเวย์จงเที่ยว